การมีเพศสัมพันธ์มันก็รุนแรงอยู่นะ
นานี้
แรงกระแทกก็ต้องมีคุยนะพี่ มันไม่แรงพออ่ะมันก็ไม่ได้นะ
ชาว49ที่ทุกคนไม่มั่นใจนะครับ น้องชายเรามาฝึก finger แบบที่อาจารย์
ถ้าคนมันอคติอะนะอาจจะบอกที่มึงโรคจิตหรือเปล่าวะมึงหมกมุ่นหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอะคือมันเป็นเรื่องปกติ เราทุกคนต้องผ่านอะ
เรื่องเซ็กเป็นเรื่องสำคัญกับครอบครัวเนาะถ้าตรงไหนที่มันยังไม่โอเคก็เอามาปรับใช้กัน
สำหรับพี่พี่อยากให้เปิดเป็นเสรี
ท่าที่มึงงัดกับกูไว้เมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้
AVX สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในงาน Asia Entertainment 2024 นะฮะ หรือว่าที่รู้จักกันในงาน AV Expo วันนี้เราเลยจะพามาดูว่าภายในงานมีอะไรบ้างนะฮะ
แอบพ่อแม่ดูอย่างเงี้ยมีนะ ตอนเด็กอ่ะเห็นเพื่อนผู้ชายดูไงเราก็แบบดูให้เราก็แบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้หรอดูนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบดูเอง แล้วก็10ขวบ11อะไรอย่างเงี้ยดูตั้งแต่อย่างนั้นนะ
แล้วแต่ว่าแบบตอนนี้ไม่ดูแล้วเหรอ
ก็ไม่ดูแล้วค่ะเพราะว่าทำเองเลย
ก็ดี
ใช่ไหมจริงๆอ่ะสำหรับหนูเลยนะตอนเด็กอะที่เขาดูอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลกอ่ะถ้ามันแปลกจริงๆอะหนูก็คงเกิดมาไม่ได้ อันนี้สำหรับหนูนะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> แต่น่าจะ 20 อัพแหละ
ประมาณ15อายุ15อยู่กับเพื่อนๆนะเฮลเฮลหน่อยผู้ชายว่าไม่ใช่ว่าแอบแอบดูกันนะก็ดูกับเพื่อนๆเฮฮากันดูก็ขำๆสนุกมากกว่า ใช่ใช่เป็นแผ่นซีดี ใช่เป็นแผ่นละขึ้นครูเนี่ยน้องแนทน้องแนทพวกมิยาบิฮิโตมิอะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้นะ แต่น่าจะมัธยมเหมือนกันแหละ เพื่อนผู้ชายดูเฮ้ยเราก็อยากรู้บ้างอะไรเงี้ยเพื่อนผู้ชายเฮ้ยกูมีคลิปใหม่เว้ยอะไรอย่างงี้ เราก็มา
อันนี้เราก็เป็นช่วงถ่าย photo one on one นะฮะ ก็น้องๆที่ถ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นมินาโมะครับ แล้วก็โกโจเรน ยามากิชิอายากะฮะ แล้วก็ยูซูริกะคาเรนครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแถวเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ ทะลุฮอออกไปเลย ต่อกันนานมาก ดูไม่ได้มันมีความสุขของทุกคนนะฮะ
แล้วไหนความสุขของตูน
เรียนรู้อะไรบ้าง จริงๆอ่ะเราได้เรียนรู้ว่าผู้ชายอ่ะชอบแบบไหนมากกว่า เพราะผู้ชายบางคนอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่ะบางคนอาจจะแบบนอนอย่างเดียวท่าเดียวจบ แต่เราบางทีเราได้หลาย ๆ ท่าดูหลาย ๆ คลิปอย่างเงี้ยมันก็ได้หลาย ๆ ท่าเพื่อแบบเฮ้ยผู้ชายบางคนมันเรามองตามในการทำอ่ะเรารู้แล้วว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันอาจจะไม่ได้ชอบท่าเดียว เปลี่ยนไปเรื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสำคัญของหนูก็คือมันต้องมีอารมณ์ร่วมอ่ะอย่างหนูเสร็จสมมุตินะแต่เขายังไม่เสร็จหรือว่าเขาเสร็จแต่เรายังไม่เสร็จเงี้ยบางทีมันต้องไปพร้อม ๆ กันอ่ะสำหรับหนู
เรียนรู้เหรอ
เรียนท่าเลยอะพี่
ก็คงจะประมาณนั้นแหละเรียนรู้ว่าทำกันยังไงอะไรไงเพราะเราไม่เป็นไง
แม่ยังไม่กล้าบอกเลยว่าต้องแทงรูไหน
ใช่ เรายังไม่กล้าเข้าไปถามเลยว่าทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนที่เจอครั้งแรกเราก็ไม่รู้นะว่าอันเนี้ยมันคือเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วหรือยังถึงแม้ว่าเราดูมาแล้วก็ตามนะน่าจะมีอีกหลายคนที่เป็น
ถ้าผมไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ เท่านั้นเองผมก็บอกกัดแรงบ้างใครชอบบ้างกับผมเจ็บอะผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ชอบใช่เปล่าล่ะถ้าเราไม่ชอบเขาไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเราไม่พูดด้วยมันอึดอัดไงการสื่อสารมันก็สำคัญนะ
สิ่งสำคัญที่สุดของเรื่องบนเตียงเนี่ยคืออะไรครับ
พอใจทั้งคู่ถูกใจทั้งคู่สนองความต้องการกันได้ทั้งคู่อะค่ะไม่ใช่ว่าฉันเสร็จแล้วไม่สนใจอะไรใครเลยอะไรเงี้ยไม่ได้จริงๆในชีวิตประจำวันเราคือเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะก็มีแซวกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็มีบ้างค่ะจริงๆสำหรับคนไทยเนาะอาจจะไม่แปลกแต่อาจจะเขินอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้เปิดเยอะขนาดนั้นนะคะ
มันอาจจะไปใช้ได้บ้างในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า ว่าเราจะต้องแสดงออกยังไงกับคนที่เรา love ด้วยเขาเรียก make love อะผู้ชายเขาจะไม่ได้คิดเรื่องของ make love เขาจะเป็นคิดเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ย กับบินนะฮะ นี่นะฮะหนึ่งในแฟนคลับน้องซูซูโมรุเลมุกอดไว้เหมือนเป็นของสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะวันนี้เรากำลังนั่งดูคุณคาโต้ทากะบรรยายอยู่ฮะคาโต้ทากะเนี่ยเขาก็คือดารา AV รุ่นเก่านะฮะซึ่งชีวิตเขาเนี่ยเขาว่ากันว่าถ่ายหนังมามากกว่า 5,000 เรื่องและผ่านผู้หญิงมามากกว่า 7,000 คนนะฮะตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเป็นตำนานต่อไปจนถึง100 ปี
ครับอาชี
どうだろうな。まあだから
คือต้องให้ความสำคัญกับสุภาพสตรีหรือว่าคู่ของเรานะครับเพราะว่าก็ตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าเลยผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกแตกต่างกันแต่ละอวัยวะนี่นะครับเราก็จะต้องให้เวลาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนที่ไปนะครับก็มักจะได้คำตอบว่าผู้ชายเนี่ยมาถึงก็จัดการทำเลยนะครับวิจัยด้วยนะครับเช็คเพราะว่าบางครั้งผู้หญิงก็ไม่ทราบเหมือนกันจุดนี้ฉันก็เป็นจุดที่ฉันไปได้เช่นกันส่วนใหญ่แล้วผู้ชายมักจะคิดแต่เรื่องตัวเองนะแล้วก็ไม่ได้คิดเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้สึกอย่างไรไปถึงตรงไหนบ้างแล้วปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เลยก็คือจบเร็วตัวเองไปแล้วแล้วก็ทิ้งคู่ไว้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีความสำเร็จ อยากจะทำให้คู่ partner เราก็มีความสุขต้องทำแบบอาจารย์
อาจารย์เนี่ยช่วยพูดอะไรถึงชาว 49 เราหน่อยครับเพราะว่าประเทศไทย ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาด ว่ากันง่ายๆละ มีเคล็ดลับไหมสำหรับคน
โอเคครับฝากชาว49มีกำลังใจเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ให้เคล็ดลับที่ดีไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะเล็กแค่ไหนนะครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันต้องมีช่วงบรรเลงก่อนใช่ไหมครับมี prologue มี prologue ถูกไหมให้เขามีค่อยๆอารมณ์ขึ้นไปกับเราเพราะว่าถ้าเรากังวลใจใช่ไหมครับเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่า ไอ้ตัว prologue ก่อนที่จะของจริงเนี่ยเราจะสามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยขึ้นไปถึงจริงได้หรือยังจุดยอดได้หรือยังหลังจากนั้นเราก็ค่อยทำตาม ปกตินี่เป็นเคล็ดลับที่สำคัญ
อย่างที่พูดตั้งแต่ตอนแรกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะก็อยากจะให้เปิดเมื่อตอนที่มาเข้างานก็จะมีน้องกลุ่มหนึ่งเขาก็พูดไปถึงเรื่องพวก sex toy อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันไม่ได้เปิดสำหรับบ้านเราเนาะเขาก็บอกว่าเออจริงๆอะอยากให้บ้านเราอะเปิดรับให้มากกว่านี้อาจจะลดเรื่องพวก การข่มขืนอย่างเงี้ยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
มันต้องเปิดได้แล้วอะผมว่าประเทศไทยเราอะนะเพราะว่าก็ยังว่าพูดไปเดี๋ยวเข้าตัวอีกเราเมืองพุทธไงต้องเปิดได้แล้วแต่ว่าให้มันอยู่ในขอบเขตอะคือการควบคุมอะไรต่างๆอย่างเช่นถ้าเราเปิดอะเราเปิดแต่เราควบคุมมาว่าเด็กอายุเท่าไรเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะดีกว่าไหมอะ
หรือถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่ง sex toy อ่ะเหมือนเราเมื่อยแล้วก็มีเก้าอี้นวดถูกปะเพื่อให้เราผ่อนคลายแต่ใน
เออ
sex toy มันก็คือเครื่องมือช่วยผ่อนคลายอีกหนึ่งอันเหมือนกันมันแตกต่างกันตรงไหนอ่ะทำไมมันถึงผิดกฎหมายมันไม่เคยไปฆ่าใครตาย
Sex Creator ก็เช่นกันเนาะ
เหมือนกันใช่มันก็สามารถป้องกันสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการติดโรคทางเพศสัมพันธ์หรือการที่ค้าบริการที่ต่ำกว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถควบคุมได้หมดนะถ้าเราทำให้มันถูกกฎหมายซะ
เหมือนกัน อืมๆ
สำหรับพี่พี่อยากให้เปิดเป็นเสรี ทุกคนเขาจะได้มีอาชีพของเขา และไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ ดึงจากแบบ dark dark ขึ้นมาบนโต๊ะเลย เขาจะได้รู้ว่าเออมันจะได้มีเรื่องของสาธารณสุขตรวจนั่นตรวจนี่ได้สำหรับพี่นะ พี่อยากให้เปิดเป็นเสรีดีกว่า ถ้าเป็นไปได้นะคะ ฝากบอกใครก็ได้ทุกคนที่จะแก้ตรงนี้ เราก็อยากให้มันเสรี แต่ก็ต้องมองในอีกมุมหนึ่งว่ามันไปได้ขนาดไหน แต่สำหรับพี่พี่อยากให้เป็นเสรี